ว้าว Amazing มากเลย สวยมาก มิทีนมาถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
เอามันที่เขาไปที่
ใส่มัน
มิทีน
หนึ่งสองได้แล้วเอา
โอ๊ยเธอถ่ายยังไงให้เราอ้วนเนี่ย
ฮะ ตัว
ได้ไหม
อ้าว เปลี่ยนท่าหน่อย
อ้วนไหม
ได้แล้ว
โอ๊ยมันอ้วน
หนึ่งสองสาม
โอ๊ยมันดำเธอเห็นไหมว่ามุมนี้มันย้อนแสงเอาไหม
หมดเอาหนึ่งสองสาม
ทำไมขาเราสั้นขนาดนั้นเธออย่ากดกล้องลงสิมิทีน
อะไรวะ
มิทีนปั๊มจะแตกแล้วมา
ฮะ ปั๊มจะแตกแล้ว
ทำไมเรายืนตรงทื่อขนาดนั้นล่ะเธอก็บอกให้เราโพสท่าหน่อยสิ
ยุ่งยากจังวะทำเอวหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่ากอดอกกอดอก
กอดอกนี่เหรอ นี่เหรอได้ไหม
ได้ยกแขนยกแขนสวย
รักแร้เราดำมากเธอไม่เห็นเหรอนี่เธอจงใจแกล้งให้เรายกแขนใช่ไหมเธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างวันๆก็เล่นแต่เกมถ้าเป็นอย่างเงี้ยเลิกกันไปเลย
จ็อกเกอร์ ทำไมขี้รักแร้ ของเขาดำจัง
นี่แหละร้านนี่แหละมิทีน
มีครีมตัวไหน ช่วย เลี่ยงรักแร้ดำได้บ้างครับ
นี่เลยจ้ะครีมทารักแร้พาลินช่วยปรับผิวใต้วงแขนให้กระจ่างใสตุ่มหนังไก่ดูจางลง
โอ้
หรือถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกครีมทารักแร้ซองแดงก็ได้นะมีแบบซองและแบบกระปุกเอาแบบไหนล่ะพ่อหนุ่ม
งั้นเอาแบบซองไปลองก่อนได้ไหม
ได้สิถ้าใช้ดีก็อย่าลืมมาซื้อแบบกระปุกนะ
เปลี่ยนท่าครับ ยกแขนครับผมสวยมากครับเปลี่ยนท่าหน่อย
ไหนดูสิอุ๊ยสวย
เฮ้ยรูปยกแขนน่ะสวยมากเลยนะเอาไปโพสเลยนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้น่ะ คุณยกแขนมั่นใจมากเลยนะ
ก็เราใช้ครีมทารักแร้ซองแดงที่เธอซื้อให้ไง
อ่ะอยากถ่ายตรงไหนอีกครับรู้ไหมอยากถ่ายรูปให้เธอทั้งวันเลยนะ
ไปถ่ายตรงนู้นกัน
อิง เดี๋ยวช่วงเช้าอ่ะเดี๋ยวอิงไล่ล็อกพี่ให้หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปทำออเดอร์ TikTok Shop ถ้าพี่ทำเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวพี่จะมาช่วยแต่พี่จะมาเดินดูว่าตัวไหนมีตัวไหนไม่มีนะพี่ฝากหน่อยเด้อ
ได้ค่ะ
โอเคจ้า เสร็จสักทีจะได้มาเช็คหน้าร้านว่าอิงเติมของให้เรียบร้อยหรือยัง เอา อันนี้ก็ไม่ได้เติม เอา คินดาเอ็กอีกตัวนี้ก็เหลือชิ้นเดียวทำไมไม่เห็นเอามาเติม กานิเย่ไมเซล่าสีชมพูก็ไม่เห็นเอามาเติม
ของหมดเยอะมากเลย ส่งของไปให้ป้านกสั่งให้ป้านกสั่งหรือยังเนี่ย ดูสิ เอาอะไรมาเติมวะ
อิง เมื่อเช้าอ่ะพี่ให้อิงเติมของให้ใช่ไหมพี่ฝากแป๊บเดียวไม่ได้หรอแค่เติมตัวนู้นตัวนี้ที่หมดให้พี่หน่อยไม่ได้หรออิงพี่ฝากให้แค่นี้ไม่ได้ต่อไปพี่ก็จะไม่บอกอิงแล้วนะพี่จะมาเติมเองก็ได้ทีหลังอ่ะ
พี่หมวยหยุดหยุดหยุดฟังฟังฟังหนูก่อนแม่ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ทำแม่แต่แบบว่าของมันหมดแล้วมันว่างมากนี่แม่ดูของฝั่งหนูดินี่ก็ว่างเนี่ยไม่รู้ว่าป้านกเนี่ยสั่งให้หนูหรือยัง
อ้าวเหรอ
หัดอ่านไลน์ซะบ้างนะเราอะพี่หมวยอะโทรศัพท์มีไว้ทำไมก็ไม่รู้
โฟมล้างหน้าของเคลียร์โนตนะคะ
ปาโนค่ะครีมซองเครื่องสำอางหมดอีกแล้วสั่งหรือยังคะ
ราคาปกตินะคะ ราคา
ทรีทเมนต์หนูก็หมดแบบเยอะแยะมากมายหมดไปหมดเลยค่ะป้านก
หยุด ก็กำลังหาเงินอยู่นี่ไง รู้ไหมอันเก่าป้ายังไม่ได้โอนเลย เขาจะให้สั่งไหม มาช่วยกันหาเงินเลย เร็ว น้องๆค่ะนะคะ โฟมล้างหน้านะคะ ปกติราคา 149 เหลือเพียง 114 บาทเท่านั้นค่ะ รีบมากดสั่งนะคะป้านกจะได้มีเงินโอนให้เขาค่ะ
ชมพู่มะเมียว กินข้าวเสร็จแล้วไปขนฟางมาให้ควายเรากินหน่อยนะ
จ้าแม่ อ่ะพี่ชมพู่ทากันแดดก่อน วันนี้เราคงได้ตากแดดทั้งวันแน่
ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็วันก่อนที่แม่พาเข้าไปในเมืองไง หนูเห็นน่าใช้ก็เลยลองซื้อมาด้วย
โห เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายมากเลย
กันแดด primer จุฬาเฮิร์บ 3D ออร่าผิวสวยพุ่งออร่ามากๆ คุมมันทั้งวันกันน้ำกันเหงื่อ ปรับผิวปกป้องพร้อมบำรุง เมื่อวานหนูลองทาดูแล้วใช้ดีมากเลย
ไม่น่าล่ะเมื่อวานหน้าเธอดูออร่าทั้งวัน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
แม่เอาเยอะไหมแม่
เอาเลยเอาให้เต็มรถยูนั่นเลย
ขอโทษครับแถวนี้มีปั๊มน้ำมันไหมครับ
ไม่มีหรอกพ่อหนุ่มถ้ามีก็ในเมืองนู่น
แล้วจะทำยังไงเนี่ยน้ำมันรถผมหมด
พ่อหนุ่มมาจากไหนเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย
ผมเป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพครับ
เอาอย่างนี้จอดรถไว้ตรงนี้ก่อนแล้วขี่จักรยานแม่ไป
ขอบคุณครับ ว่าแต่โรงเรียนไปทางไหนครับผมเพิ่งย้ายมาครับจำทางไม่ได้เลยครับ
ถึงบอกก็ไปไม่ถูกหรอกเอางี้เดี๋ยวให้ลูกสาวแม่พาไป
คุณไหวไหมให้ผมปั่นไหม
ฉันปั่นไปไหนมาไหนจนชินละแค่นี้จิบจิบ
ขอบคุณนะครับที่มาส่งผม
ฮะทำไมหน้าคุณค้ำแบบนั้นล่ะ
ผมคงตากแดดเยอะไปหน่อยครับปกติอยู่ในห้องแอร์ครับ คุณก็ตากแดดเหมือนผมหน้าคุณยังโอล่าเหมือนเดิมเลย
ออร่าสิเพราะฉันใช้กันแดด primer จุฬาเฮิร์บ 3D ออร่าอ่ะคุณเอาไปใช้สิอยู่ที่บ้านนอกคุณต้องใช้กันแดดห้ามขาดเลยนะเพราะคุณจะได้ตากแดดอีกเยอะแน่
ผมไม่คิดเลยว่าสาวบ้านนอกก็ทั้งสวยแล้วมีน้ำใจขนาดนี้ถ้ารู้แบบนี้ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว คุณแม่ครับ ผมเอารถครับ
อ้าวคุณครู
วันนี้ผมขอมากินข้าวที่นี่ได้ไหมครับ อยากตอบแทนที่ช่วยผมครับ ผมซื้อกับข้าวมาเยอะเลย
ชมพู่มะเหมียวไปหาถ้วยหาจานมาให้คุณครูลูกเขาเดินมาไกลคงเหนื่อยน่าดูเลย อร่อยนะ
ผมซื้อกันแดดจุฬาเฮิร์บมาคืนคุณด้วยนะผมซื้อกันแดดมาฝากคุณแม่ กับชมพู่ด้วย
หูเจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
แล้วผมจะมาขอกินข้าวที่นี่บ่อยๆ จะได้ไหมครับ
จะอยากมาจีบลูกสาวแม่ก็ว่ามาเถอะ <laughs> เอากินกินกินอยากมาวันไหนก็มาคุณครู กินเลยจ้ะ
โอ้ย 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 ลูกลูกกวาดให้มันสะอาดสะอาดเลยนะ อย่าให้มันเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้ย ทำไมแดดมันแรงขนาดนี้ลูกลูกช่วยช่วยช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อย
แม่แม่เป็นอะไร
โอ้ยก็แดดมันจะเผาแม่จะแย่อยู่แล้วนี่
เอาแล้วแม่จะออกมาทำไมอะ
แม่เป็นห่วงไง แม่เลยเอาอันนี้มาให้นี่ครีมกันแดด
แม่ แล้วหนูจะทายังไงเนี่ยหนูแต่งหน้าซะเต็มซะขนาดเนี้ย
โอ้ยลูกแต่งหน้าแล้วก็ทาทับได้เพราะเป็นกันแดดเนื้อเจล มี SPF 50 PA 4บวกเลยนะ
โอ้
รีบทาตอนนี้เลย
ลองหน่อยแล้วกัน
เยอะๆลูกเยอะ
2 นิ้วเลยใช่ไหมแม่
ๆสองข้อนิ้ว เอาเลย
มันไม่มีกระจกมองกระจกหลังกล้องก็ได้วะ หูยแม่ทาทับเมคอัพได้จริงด้วยโอ้ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะ
เอาคืนมานี่ของป้า
แต่หนูอยากได้อะแม่
อยากได้ก็ไปกดในตะกร้าส้มสิไปแล้วป้าร้อนไม่อยู่แล้ว
โอ้ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
พี่เขาหล่อมากพี่เขาหล่อมากอ่ะ นิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนึงเขาหล่อมาก
โรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอ
มีสิคนหัวโล้นๆอ่ะโคตรแบดเลยอ่ะ
หัวโล้นๆที่เหมือนท้าศึกใหม่อะเหรอ อ๋อ พี่มิทิน
ชื่อพี่มิทินเหรอหล่อมากสเปคฉันเลยแก
ไปเลย
จะดีเหรอ
ไปดี
พี่มิทินคะ
ว่าไงครับ
หนูขอแชทพี่มิทินได้ไหมคะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอยู่กับคนมีความรัก
ฉันว่านะแกพี่มิทินน่ะชอบฉันแน่เลย
เขาบอกเธอเหรอว่าเขาชอบเธออะ
ก็เปล่าหรอก แต่เราคุยกันทุกวันเขาตอบแชทฉันเร็วมากเลยแก
ก็แค่ตอบแชทปะ
ถ้าเขาไม่ได้ชอบฉันอ่ะเขาจะตอบแชทฉันทำไม พี่มิทินคะ
เอ้าว่าไงครับ
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าว่าแต่น้องชื่ออะไร
เอ้าก็หนูชื่อชมพู่ไงคะที่เราคุยแชทกันทุกคืนน่ะ
อ๋อ น้องชมพู่ น่ารักจังเลยนะครับ
เนี่ยฉันบอกแล้วพี่มิทินเขาชอบฉัน
เขาขอเธอเป็นแฟนแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่เขาชมฉันว่าฉันน่ารักอ่ะ
ฮะ ก็แค่ชมว่าน่ารัก ไม่ได้บอกว่าชอบปะ นิวพาฉันไปซื้อเครื่องสำอางหน่อย เธอจะแต่งหน้าเหรอ
ใช่ ฉันต้องสวยกว่านี้รอวันที่พี่มิทินมาขอฉันเป็นแฟน
รัก
ต้องแต่งหน้าแบบ
จะเรียกอะไรก็เรียกเลยนะ
เธอ นั่นพี่มิทินหรือเปล่า
ฮะ พี่มิทิน
อ่ะน้องชมพู่
พี่มิทิน มีแฟนแล้วเหรอคะ
ครับ นี่มะเหมียวแฟนพี่เอง
ไม่จริง ไม่จริง
ชมพู่ ชมพู่
เดี๋ยวทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะนิว
ก็พี่เขาไม่ได้ชอบเธอ พี่เขาแค่เป็นคนอัธยาศัยดี
เฮ้ยผับปิดตี 2แต่นี่มันตี 3แล้วทำไมมิทินยังไม่มาอีก
วันนี้สาวๆกรี๊ดเต็มเลยว่ะ
คนมันหล่ออย่างนี้แหละ
ผู้หญิงคนที่จับมือแกสวยมากเลยว่ะ
มิทิน
เอ้าพี่พอลล่าทำไมยังไม่นอนอ่ะ
พี่นอนไม่หลับเลยมานั่งรอเธอ
มิทินงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเจอกันเข้านอนกันเถอะที่รัก
มิทิน พี่เห็นเสื้อตัวนี้เท่ดีพี่ก็เลยซื้อมาฝาก เอาไว้ใส่ไปเล่นดนตรีนะ
ขอบคุณครับพี่พอลล่า เต๋าทำอะไรล่ะ
สั่งสายพิณใหม่ สายเดิมมันขาด
เต๋าทำไมไม่ซื้อแถวนี้ สั่งเอาค่าส่งมันแพงจะตาย
สั่งใน TikTok Shop ไง ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
จริงเหรอ TikTok Shop ของแพงไหม ใกล้จะวันเกิดพี่พอลล่าแล้ว อยากซื้อของขวัญให้พี่พอลล่า แต่เราไม่มีเงินเลย
อยู่ริมโขงก็มีงานแข่งเรือ เราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันไหม
เออ ดีนะ ดีนะ
มิทิน ไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะ พี่พอลล่า คืนนี้นอนเลยนะ ไม่ต้องรอผมนะ ไปเพื่อน
วันนี้ผับปิดแล้วพากันออกไปไหน ต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆ
โอ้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 
มิทิน เธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าพี่พอลล่ามาได้ยังไง
ถ้าเธอชอบแบบนี้ทำไมไม่คบกับสาวๆสวยๆมาคบกับคนแก่แบบพี่ทำไม
พี่พอลล่าฟังผมก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคนสวยของผม
กลับไปหาสาวๆของเธอเถอะ
สาวของผมก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ไงครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
เปิดดูดิ ของพวกนี้ผมตั้งใจสั่งให้พี่เลยนะ
โหเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทำไมเธอมีเงินซื้อล่ะ
ผมสั่งใน TikTok Shop ครับ ส่งฟรีไม่ยั้ง ส่งได้ทุกวันไม่มีขั้นต่ำลดเยอะ ลดหลายต่อด้วย
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับคนแก่แบบพี่
ไม่ต้องคิดเลยครับ ผมรักหมดใจไปแล้ว รักนะครับ คนแก่ของผม